พี่น้องมากินทุเรียนมื้อนี้มากินนำกัน เห็นปะ พูใหญ่ๆ ทุเรียนหมอนทอง สวัสดีค่ะ นกชฎาพรช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ ยายกับหลานมาเด้อ กินทุเรียนนำกันมื้อนี้ วันนี้ทุเรียนล้วนๆ พาพี่น้องมากินทุเรียนล้วนๆมื้อนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อกินนำกัน คิดอยากเนาะ ถืกลงจักหน่อยแล้วพี่น้อง มื้อนั้นโลละ160มื้อนี้104ถืกลงมาเนี่ยแล้ว เอาพูใดก่อนมันจะพูงามๆเนาะ หมอนทองค่ะ มาเด้อ กินด้วยกัน กรอบนอกนุ่มใน แซ่บ กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะทุเรียนก็ได้ แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงจักหน่อยเนาะมันกำลังสิลงแล้วล่ะ มันออกใหม่มันก็เลยแพง จักหน่อยมันออกมาหลายก็สิลงถูกกว่านี้อยู่ดอก แม่นบ่ กินไปพอหายอยาก กินดูก็บ่ได้ดอกอ้วน ฮ้อนในอีกต่างหากคันกินหลาย เม็ดมันน้อยหน่อย เม็ดลีบ หวานกำลังดี เม็ดมันเป็นไร เม็ดมันหน่อย นั่งมัน แซ่บพี่น้อง โอ้กินมันคือบ่ค่อยแห้ง ชักจะสงสัยแล้วว่ามันเป็นทุเรียนน่ะ ทุเรียนศรีสะเกษหรือเปล่า เพราะว่ากินทุเรียนแทบจะบ่มีเลยแหม แล้วรสชาติมันจะหวานหวานอ่อนๆ มันจะมันซะมากกว่า เพราะว่าเคยได้ยินเขาเจ้าว่าทุเรียนน่ะศรีสะเกษอ่ะ มันจะมันแล้วก็หวานหน่อย แล้วก็บ่มีกลิ่น อันนี้ เหมือนจะใช่เลยอ่ะ เพราะว่ากลิ่นมันไม่ค่อยหอมเลยไหม กลิ่นบ่ค่อยแห้งแหมบ่ค่อยไม่กินแหม ก็จะเป็นทุเรียนศรีสะเกษบ่จ๊ะ แต่ว่าสำหรับผู้บ่มักหวานน่ะพอดีเลยนี่แซ่บเลยนี่ เพราะว่าต้องเป็นทุเรียนศรีสะเกษแหละพันธุ์นี่ รสชาติเนี่ย เพราะว่ามันหวานน้อยไหม หวานน้อยแล้วก็มัน ทุเรียนศรีสะเกษ เคยกินตะกี้ก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าผมก็เลยถามคนน่ะ ขายเนาะว่าเพิ่นรับมาจากไส <laughs> มันคือนกแท้ เหมือนนกเลยอ่ะ เม็ดทุเรียน เหมือนนกเลย จินตนาการเก่งเนาะยะนก <laughs> จินตนาการเก่งค่ะ เอาเหมือนนกหน่อยดีเลยแหงว่างลงแหงขึ้นนกหน่อยนี่ <laughs> นกหน่อย คิดว่าจังได๋ก็ต้องเป็นทุเรียนศรีสะเกษแน่ๆ เพราะว่าคันเป็นของจันทร์มันจะหวานกว่านี้ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมกว่านี้ อันนี้กลิ่นแทบจะไม่มีเลยไหม ก็สงสัยอยู่คือกันตั้งแต่ตอนเพิ่นยกขึ้นรถให้แล้ว มันไม่กิน ต้องเป็นทุเรียนศรีสะเกษแน่นอน ใช่เลยล่ะ ปีกายนกก็ได้คุยกับคนขายคนหนึ่งอยู่ แล้วบอกว่า ถ้าผู้ใดอยากกินทุเรียนน่ะ หวาน หวานและหอมน่ะต้องเป็นทุเรียนจันทร์ แต่คันอยากได้หวานหน่อยมันบ่มีกลิ่นต้องเป็นทุเรียนศรีสะเกษแล้วบอกว่าจั่งซี้เด้ บ่รู้ว่าจริงบ่ แต่คันจริงคือลาวว่าก็อันนี้ล่ะแน่นอนเลยนี่ นกว่าต้องเป็นของศรีสะเกษเพราะว่ามันบ่มีกลิ่นอีหลีเด้ ไม่ได้อรรถรสเลย <laughs> <laughs> บ่มีกลิ่นทุเรียน อีหลีเด้พี่น้อง บ่ได้เป็นโควิดเด้ เพราะว่าอย่างอื่นถือกลิ่นอยู่นะ <laughs> บัดสิว่าบ่แม่นเป็นโควิดติยายนกบ่ถือกลิ่น บ่แม่นอย่างอื่นก็ได้กลิ่นอยู่นะแต่อันนี้มันกลิ่นอ่อนกลิ่นแบบ เรียกว่า แทบจะไม่มีกลิ่นน่ะ บ่ได้เป็นโควิดเด้พี่น้อง บ่สิว่าจมูกบ่ได้กลิ่นบ่แม่นเป็นโควิดติยายนกบ่สิว่าบ่แม่นค่ะ มันกลิ่นอ่อนเกินไปเลย กลิ่นอ่อนจนแทบบ่มีกลิ่นน่ะล่ะบอกง่ายๆ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่แซ่บไปอีกแบบนึงมันจะออกมันซะมากกว่า เหลือทุเรียนน่ะ ทุเรียนกาฬสินธุ์นกบ่ทันได้ซิมอยู่ ได้ยินแต่เขาเว้า ว่าทุเรียนกาฬสินธุ์ก็แซ่บนกบ่ทันได้กินจักเทื่ออยู่ทุเรียนกาฬสินธุ์ เพราะว่ามันบ่ทันได้หลายเจ้าเนาะ เหมือนกับว่ามันก็ ออกสู่ตลาดบ่ทันได้เต็มที่นะเพราะว่ามันมีบ่กี่เจ้า ที่เขาเจ้าปลูกประสบความสำเร็จนะเนาะ นี่เขากำลังเริ่มปลูกใหม่ก็มีอยู่ ก็อีกหลายปีข้างหน้าอาจ จะหลายทุเรียนกาฬสินธุ์ นี่ได้ยินแต่เขาเว้า บ่ทันได้กินเบิ่งจักเทื่อ เขาว่า เมื่อตั้งแต่อยู่ในสวนแล้วว่าซั่นว่า เพราะว่าเขาเจ้าเปิดให้คนเข้าไปเที่ยว คนเข้าไปเที่ยวแล้วก็ ซื้อผลผลิตออกมาพร้อมเลยจังซี้แหม มันก็เลยหมดไว แต่มันก็มีบ่หลายเจ้าด้วย มันก็เลยเป็นโอกาสทองของเขาเจ้าเลยเขาเจ้าเฮ็ดได้ก่อนหมู่เขาเจ้าก็ได้ก่อนเนาะ ผู้ใดเฮ็ดก่อนผู้นั้นล่ะประสบความสำเร็จก่อนได้ก่อน อีหลีเด้นกบ่ได้ตั๋วมันเป็นอันนั้นอีหลีมันเป็นบ่มีกลิ่นอีหลีแหมทุเรียนอันนี้แหมพันธุ์นี้แหม หมอนทองอยู่ว่าหมอนทองคือกันอยู่ แต่ว่ามันบ่มีกลิ่นกลิ่นมันอ่อนมากเลยอ่ะ 100% บ่ได้เป็นโควิด <laughs> เพราะว่าอย่างอื่นถือกินอยู่ <laughs> ลิ้นก็รู้รสอยู่ ลิ้นก็รู้รสว่ามันแซ่บอยู่มันหวาน นิดๆแต่ว่ามันมันออกมันมากกว่า มันก็แซ่บไปอีกแบบนึง ค่ะ นี่พามากิน ทุเรียน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พามากินทุเรียน หวานมัน หวานมันบ่มีกิน ทุเรียนบ่มีกินผู้ใดบ่มักกินแห้งเนี่ยต้องกินพันธุ์นี้เลย ต้องกินพันธุ์นี้เลย รับรองบ่ผิดหวัง ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ยายกับหลานในเด้อช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้ามาติดตามกันเบิ่งว่าสิได้กินหยังอีกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสิพากินหยังแซ่บๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ